Eat my dinner in my bathtub, then I go to sex clubs, watching freaky people getting it on. It doesn't make me nervous, if anything, I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all. I get home, I got the munchies, binge on all my Twinkies, throw up in the tub, then I go to sleep. And I drank up all my money, dancing kinda lonely. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. High all the time to keep you off.
เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Zip ให้เพื่อนๆดูกันนะครับทุกคน ก็มารอดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้นะ อ้าว เกมนี้เจออานายูว่ะ มา เดี๋ยวทักทายพี่ชายไปก่อนนะครับ โอเค เจอกันหลายรอบแล้วนะ โอเคครับ ก็มาลุยกันเลยนะครับ ก็มาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Zip นะครับ พอดี Zip หลุดนะ เจออานายูด้วย จัดให้พี่แกหนักๆหน่อยนะครับ เกมนี้นะ นี่ไง ลิงก์ไปนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ลิงก์ไปไม่โดนนะครับ ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน โอเคครับ พี่เพชรต้องแบกนะครับ ฝั่งเขานะ แล้วก็มีหน้าที่กัน carry เราให้ดีที่สุดนะครับ ดูว่าอายีน่าของอาร์ยูเนี่ย จะล้วง carry เราโหดขนาดไหนนะครับ เกมนี้ ก็พยายามแบบบอกบอกเพื่อนบ่อยๆนะครับ เล่นโรมมิ่งนะ พยายามติ๊กบอกพุ่มเพื่อนบ่อยๆนะ ถ้าไม่ได้คอนะ เกมนี้ผมก็จะเลี้ยง carry ยาวๆเลยนะครับ โฟกัส carry เรายาวๆเลยนะ อันตรายจัด สู้ตรงๆไม่ได้นะครับ สู้ตรงๆไม่ได้ รอดูเชิงไปก่อนนะครับ หายไปไหนก็ไม่รู้ carry เขานะ ดูเงียบเหลือเกินนะลงมาแล้ว ลิงไม่โดน โอเค สร้างเราไว้เพื่อน รอโซนมังกรนะครับ เชลิก้ายังไม่ได้ ulti เลย คีร่าเปิดเลยเหรอเพื่อน ใจเย็นนะ วิ่งมาวิ่งมา เปิดมังกรได้เนี่ย รออมเพื่อนนะครับ เดี๋ยวแรดเข้ามาลัดนะ อันแน่ โอ้โห โอ้โห ตัดมาช็อตนี้เลยนะครับ โอ้ เมื่อกี้กิ้งไม่ติดนะครับ โดนซีซีหนักจัดนะ รองเท้ากันซีซียังไม่มีนะครับ ว่าจะกิ้งสวนแรดซะหน่อยนะเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าค่อนข้างคุ้มและได้มังกรมานะครับ มันจะแกงล่างรัวๆว่ะ ยากหน่อยนะ อุตส่าห์ซิปหลุดยากหน่อยที่จะเอา carry เรานะครับ หืม เวเลสยืนสู้ไม่ได้เลยนะ สวย เล่นแบบตึงเกินไปนะ ลิงไปก่อนนะครับ เอาจัด นี่ ลิงให้ ยิงเพื่อนตอดตอด สวย ไอเลนมันจ้องจะเอาป่าเราเลยนะเนี่ย ถ้าคีล่าพลาดคือโดนแรดไถอ่ะ อืม อมไว้ก่อน skill สองอีกนาน สวยเพื่อน ไอแรดตัวนี้ โอ้ กิ้งไม่โดน อมออกก่อนแล้วกัน ว่าจะกิ้งโดนแรดนะครับ แต่เขา ulti สวนคนละทางเลย อืม โดนซิลิก้ายิงยัดไป โอ้ โดนอีกแล้วอ่ะ โดนรัวๆเลย สามคิวแล้วนะครับ อย่างตึงอ่ะ เอาแล้ว แย่แล้วนะครับ ถ้าเวเลสไปแจกบ่อยๆอย่างนี้เล่นยากนะเนี่ย เฮ้ย ยังไง นี่กิ้งชนด้วย อืม โอ้โห ผักเป็นผักเลย เยอะจัด อืม สร้างโล่ให้ โห อานายูแบบลึกจัดอะ ไม่มีใครกันบ้าน เวเลสไม่กันบ้าน สุดยอดมาก นี่ไง ไม่มีใครกันเลย แตกถึงจะป้อมในแล้วนะครับ ดูดิ เวเลสไปยืนล่างเฉย นี่ไง โดนซิลิก้า ไม่ตายอีก รอดได้ไงนี่ ดีนะ ถือว่าคีร่ายังเล่นเป็นในระดับหนึ่งนะครับ ดันบนได้นะเนี่ย Magic Ring นะครับ ลด cooldown แปดเปอร์ ลด cooldown ห้าเปอร์ป่ะแต่ก่อนมันสิบเปอร์นะ โคตรคุ้มอ่ะ เอาโดน ยิง ยิงฟรี รออมอยู่ พยายามรอ save carry เรานะครับ ตัวแบกเราเลยเนี่ย ถึงเซริก้าจะโดน nerf มาแต่มันก็ยังเล่นได้อยู่ครับ damage แรงเหมือนเดิมนะ ถ้าออกของแบบคีเยอะๆนะครับ ยิงแรงเหมือนเดิมนะครับ damage ลดลงไปนิดเดียวนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นแบบยิงใครไม่เข้านะ ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเล่นได้มุ้ย ตีได้ไหมล่ะโดนล้านนะเนี่ย เอา ยิงให้เขา รอไปก่อนนะครับ เลนบนต้องมีคนไปทำอ่ะ มันต้องมีคนไปทำเรื่อยๆนะถ้าไม่งั้นโดนเจาะในนะครับ ใจเย็นนะลีเลียตายนะ ลิงไป เราก็พยายามให้ carry เราฟาร์มไปก่อนนะครับ ยีน่ามันจะเอาอะ อาร์ไอยูเขาจะเอานะครับ ยังไง เอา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  เล่นเชิงเก่งนะเนี่ย น่าจะได้ป้อมกลางครับดีไม่ดีได้สองป้อมเลยด้วยซ้ำ ต้องมีคนกลับไปกันบนนะ เลนบนนะเลนบนนะเลนบนนะ บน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  โอ้ตายแล้ว เลนบนเข้าไม่มีคนไปกัน อ้าวโดนดักขากลับอีก เนี่ยมันจะเสียเกมเพราะแบบนี้แหละเวเลสไม่กันบนนะ ฟิกเกอร์ยัดนี่ไม่โดนใครเลยสวย อมออกมาก่อน อืม สวยอยู่สวยอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตายก่อน เออยังถือว่าเล่นได้อยู่เมื่อกี้ เขาไม่ตัดสินใจดันบนต่อนะครับยีน่า เวเลสเราก็โอ้ย ลงล่างตลอดเลยไม่อยากจะพูด นะครับ ลงล่างอีกแล้วไม่มีคนทำบนน่ะ จริง โอ้ย ช่วยช่วยอยู่สวย ไม่มีคนทำบนเนาะ ต้องไปทำเลนบนเนาะ จะให้ลงไปทำเออ จริงๆ offlane ควรจะยืนล่างยาวๆเลยนะแล้วก็ให้ ให้ carry มาเล่นเลนมังกรนะครับจะได้ยังพอมี damage เกมจะเสียเพราะแบบนี้แหละ อืม ทำใจครับเจอ แบบนี้ <laughs> ยากครับยากหน่อยแต่ก็ ถ้าได้อยู่นะ อืมได้อยู่ แต่ถ้าเขาเล่นแยกแยกมากกว่านี้เราจะเล่นไม่ไหวแล้วเพราะว่าตัวเรามันต้องแบบ ติดเพื่อนไงมันต้องติดเพื่อนเดินติดเพื่อน ตัวเราแยกสู้เขาไม่ไหวนะมีแต่ตัวขาตายส่วนมาก ขาตายสามตัวเลย อืม ประคอง carry อย่าตายพอ carry ตายคือจบนะครับ ไม่มี damage ยีน่าเขาดักนะ อานายูเขาดักแถวนี้แหละ ดักแน่ ยังไงก็โผล่อะ ถ้าวิ่งเข้าไปคือโดนลำอะ ดูนะ อยู่นี่แหละ อยู่นี่แน่ๆ ไม่มี พุ่มนี้เปล่าวะ กลัวจัด
Surprise, motherfucker.
เนี่ยไง อม หืม เกือบตาย ว่าแล้ว นี่แหละ พี่แกจะชอบดักนะครับ อืม ผมแบบเล่นกับพี่แกบ่อยไงตอนสมัยนู้นนะครับ อืมอืมโอ้ยโอ้ยเข้าหลัง โอ้ย ตายด้วย โอ้ยแย่ละ แบบเล่นดักสูงจัด แล้วก็ตายด้วยนะครับ เอาสุดจัดเลยนะคนนี้ เดี๋ยวกลับไปรีก่อนนะครับ เจอแบบนี้ก็ยากนะครับ แต่ถ้าพี่แกตายแล้วก็คือ ทีมเขาจะขาดตัวล้วงเลยนะ ถ้าเขาตายอะ ทีมเราจะเล่นง่ายมาก เพราะว่าแพนด้าตัวเดียวก็เอาไม่ลงครับ เพราะว่าเขาต้อง burst พร้อมๆกันให้ตายนะ ในชุดเดียวนะ เซริก้า ถ้า burst ไม่ตายก็คือทีมเขาจะแพ้เองนะครับ fight เขาจะเสียนะ อืม โอ้ย โอ้โห หักแบบนี้เออ สวย เขาโยน สวยสวย สวย เกมเป็นของเราละ อืม เขาพลาดนะครับ อันนี้เขาพลาด พอดีเรา save เพื่อนได้ด้วยแล้วเมื่อกี้ โดยส่วนมาก damage มาตกที่เรานะครับ กำลังวิ่งไปเพื่อน อย่าให้ carry ตายนะครับ carry ตายคือเล่นไม่ได้นะ แพนด้าเขาไม่ใจว่ะ ไม่ใจดันต่อนี่หว่า ไม่มีความใจกล้าหาญเลย เดินพยายามเดินเปิดทุกพุ่มนะครับ ต้องเปิดทุกพุ่มนะครับ ยีน่าดักเก่งมาก ต้องเปิดทุกพุ่ม หืม ขวา ขวาปะเนี่ย นี่ นั่นไง น่ากลัวเหลือเกิน ไหวพริบต้องดีนะครับ ต้องมองแมปอ่านแมปบ่อยๆนะ อันตรายจัดนะ ไปทำบนอีกแล้ว แล้วเวเลก็มากันกลาง ไม่กันบน โอ้ย เล่นออฟเป็นไหมเนี่ย ควรทำเลนสิ โอ้โห ยีน่าดัก ข้างหน้าเลยนะครับ เอาอยากจะวิ่งไปให้ยีน่าฆ่านะ ตายนะ อ๋ออ๋ออ๋อ เกือบร่วงนะครับ ตาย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  save เพื่อนสุดชีวิต <laughs> control เกมค่อนข้างยากนะเกมนี้เพื่อนแบบเพื่อนเราแบบไม่ค่อยมอง map กันเลยรู้สึกว่า ขนาดเขาโผล่นะนะ เออ roam ตัวเดียวมันไม่สามารถกันทั้งทีมได้นะครับ จะบอกไว้เลย อืม เพราะว่าถ้าคนอ่าน map เป็นเนี่ย เราจะเล่นง่ายกว่านี้นะ สวย ไม่ตายด้วย ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเพื่อนพลาดนะ เราก็แค่ save ตัว damage เราให้ได้นะครับ ถ้า save ได้ก็เราก็มีโอกาสพลิก fight นะครับ เพราะว่าตัวมันแรงมากนะครับ อืม เห็นไหมยิงแรงเหมือนเดิม โคตรแรง ออกมาจากพุ่มไหมเนี่ย เต็มพุ่มเลย อืม อมไว้ โคตรตึง ตึงมือจัด เกมนี้แบบตึงแบบตึงจัดๆ โคตรตึงมือเลย ยีน่าก็ดักพุ่มนะครับ แน่นอนยังไงก็ต้องดักอ่ะ ดักหลังด้วยมะเนี่ย เดี๋ยวเดินไปพุ่มแบบแดง ไม่มีครับ เช็คทุกพุ่ม อย่าให้เหลือรอดแม้แต่พุ่มเดียว กลัว อ้าว โดน โอ้โห แย่ละ เกมเริ่มแย่แล้ว โดนอานายุตัดตัวรัวๆเลย ตัดตัวสำคัญรัวๆเลย เล่นยากว่ะ เกมนี้แบบยากจัดนะครับ ขวาก็มี ขวาอานายูนะครับ นี่อมมายิงเลย นี่ โอ้ยขัดแรดสวย โอ้ยขัดสวย เออ ขัดสวย ขัดสวย โอ้โห อื้อหือ ลุยกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวหาอานายูก่อน โคตรน่ากลัว ตอนเนี้ย แบบแมป แมปมืดไปหมดเลยอะ ล่างก็โดนดันอะโอ้ย โดนตัดแน่เลย โดนดัก โดนดักชัวร์ เมดเราอะ นี่กิ้งมายิงแล้ว ตุ่ม ตุ่ม หืม โดนนัดหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวย โซโล่ได้ โซโล่ได้ว่ะ เฮ้ย จบได้แล้วเนี่ย ทำไปเล่นไป เออ ผมไม่ได้เหรอ อีอม ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่มั้ง ยิงป้อม เอาไป น่าจะจบทันนะครับ น่าจะจบทัน ทัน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  ทันเราสลับของได้ สร้างโล่ อืม อม ทำอะไร ฟิกมา สวย จบแบบไม่ต้องเอาทาง จบเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องรอละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคน เกมนี้ก็ ห้าสิบสี่ ดาวนะครับ ตกลงมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค แต้มบวก แปดสิบ ก็เซริก้าก็ได้ เอ็ม วี พี นะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน